บริวารเพิ่นหลาย
คันคันเราหวานมาแต่ว่าคันเราขมนี่
หวาน หวานว่าซั่นว่า
สวัสดีครับเลย
หวาน
เออ
สิเป็นผู้อยากกินปีใหม่บ่
อืม
ขมหวานตัวมันคัก
อืม
เนาะ แต่ว่าเพื่อนสอพระโศกนี่น้ำไหลไหลแล้วตอนนี้สอพระโศก
เราบอกสิได้เอา โทรไปหา พอจำเด้อบ่จำเป็นหยังเลยผู้สั่งให้เอาไปแล้วว่า
อืม
ก็สิได้มามื้อนี้
เป็นเป็น
ปกติเราว่าสิบ่มาที่มื้อนี้บัดผู้สั่งให้มามื้อนี้ความหมาย
ครับ
มันเป็นเรา
เรื่องของเรื่องนี่จี
เออเรื่องของเรื่อง
เป็นเราสมัยตะกี้เนาะ
กับมื้อนี้วันที่สองตัวนี้
เออ คือจัง เราจะเป็นแบบคือกันกับพ่อจำจังซี่นะ
ครับ
เป็นแบบสื่อสารกับภูมิจังซี่นะ
ครับ
คันคันภูมิสั่งมาใส่ก็ได้ไปแล้วว่า
โอ
โอ้ปู่ผาแดงเพิ่นเว้า
้
เออเออมาตามมาตามคำสั่ง
บ่พอ เพิ่นโทรมาเมื่อคืนติพอ
เพราะว่าเมื่อคืน เพราะว่าเมื่อคืนนี่แหละ
บ่บ่ถือให้แน่
หัว
สิตั้งกล้องอีกจะได้ความหมาย
โอ้เพิ่นเพิ่นสิมาให้
เออมาให้ โชคให้ลาภเฮานี่ล่ะเพราะว่าปู่สั่งมา
ครับผม
เพิ่นมีของมาฝากปู่พร้อมติพอ
แล้วว่า อืมอืม
อืม
สิเป็นปู่อยากกินปีใหม่ก็บ่บ่
โอ้โหสิแม่นเนาะปู่อยากปีใหม่แล้วคันแม่นหั่น
<laughs> อืม กินแนว แต่สมัยแต่ก่อนเฮาแต่กี้เนาะ
สิได้ไปฝาก
อืม
เราโทษเนาะหายากเด้เนาะ
สิได้ไปฝากปู่ว่าซั่น
โอ้ยหายาก
อ
แล้วว่า
แล้ว
ืม
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาสองไหว่าเท่าไรบุญแล้วว่า
โอ
อืม้
แนวนี้ลูกศิษย์ปู่ก็คักปานหยังน่ะเนาะ
อืม
<laughs>
สองมาบ่เหรอสองให้
จังว่านี่แล้ว
อืม
ลูกศิษย์ปู่ก็สิพอได้รับเศษรับหยังไปเยอะแหล้ว
<laughs>
เอามาสองไหแล้วว่า
ครับครับโอ
สองไหเด้ท่านผู้
ว่าได้เสร็จ
้
ชม
เราเว้าเมื่อคืนนี่ว่าเว้าตามความเราเว้าเนาะ
ครับครับ
ครับ
เว้าตามความเราเว้า
ของหวานของหวานเพิ่นเดี๋ยวของฝันของหวานมาฝาก
อืม อืม
ขมหวานนะท่าน
เพิ่นก็สิบ่มาลำคือเก่าหั่นบ่พ่อเพิ่น
มาคือเก่าล่ะ
ก็สูสูตรเพิ่นน่ะเนาะ
เพิ่นก็สิมาอย่างหน่อยๆเพิ่นก็ต้องมาให้ตัวหนึ่งได้ปู่ผาแดงเพิ่นมายามใดเนาะ
เออมาให้มาให้ มาให้คือเก่าล่ะ มาให้ไว้แต่ว่ามื้อ
อืม
เราใกล้ๆพุ่นเราก็สิมาให้เต็ม
ครับผม
คือเก่า
อืม
อืม
แต่ว่าตัวหนังสือเราสิเขียนว่าจังไดก็บ่ฮู้มื้อนี้
<laughs> เออปริศนาเตี้ย
อืม
ก็ต้องรอ
ปสหปสหปู่ผาแดงเฮาก็ออกมาเต็มๆเด้อคันแปลถูกอะ
ครับผม
แปดสองหกอ่ะ
ง่า
<laughs> หกสองแปดอ่ะ
อืม
บ่มันเป็นสิแต่คันเลขออกแล้วเฮาเฮาปองซะดิ
คือปองโพดเนาะ
คันเลขออกแล้วตัวที่ตัวไผสิมาปองทอ
เอาลูกลูกเคยเขาได้สามตัว
เออ นั่น
โอ
อืมนั่
แต่ว่า
้
น
เขาบ่ซื้อหลายเขาบ่บ่ซื้อเคยซื้อเลขเนาะ
อันปหสนี่
พอเขาสอนเรา
อืมนั่น
โอ
ได้เต็มเลยเต็มทั้งสามตั
ผู้ผู้ใดก็ได้กันเนาะ
้
ว
ผู้ใดก็มีอยู่
เขาบ่ได้กลับเพราะว่าบ่ได้กลับนี่
อืม มหาเฮงได้หลายปานใดเนาะมหาเฮ้งเนาะ
โอ ยบ่มีโศกดอก
แต่ว่าเขาบ่ซื้อหลาย
ปหสนี่
ไปหาไส
<laughs> ไปหาไส
ว่า
โอ้
ไปไปหาไสล่ะ
เจี๊ยบหนึ่งเจี๊ยบหนึ่งหกห้าบอกว่าไปหาไสว่าซั่นครับปหส
เอฟซี ปล่อยผมอยู่ ไปหาไสไปหาอยู่สองศูนย์ว่าซั่นศูนย์สองว่าซั่น
โอ
เมียนเอาซะสองศูนย์บัดนี้
้
มันก็แปลไปได้หลายอย่างเนาะ
อืม ครับผม
ผู้ผู้เขาที่มีส่วนเขาก็แปลไปควมเดียวรวมใช่ไหม
อืม อืม ขึ้นอยู่กับดวงไผดวงมันเนาะครับเนาะ
ยังลูกที่เฮียนเขาแปลควมเดียว
เอาแต่อันอีพ่อจำฝันเขายังไปตีว่าได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยซุ่มหนึ่งเขาว่า
อืม
โอ้ยให้เราฝันจังซี่ดูๆเด้อสั่นเขาว่า
อื ม ครับผม
แปลจังได้ได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเต็มเต็มเลยสั่นเขาว่า
อดุลก็ถือโทรมาอยู่ถามกันอยู่บางหัน
ว่า
อดุลเดชน่ะ
อืมเสียอดุล
เออเราก็สิมาอยู่
โอ้มื้อนี้ก็สิมาบ่อยู่บ่อดุลเดช
มามาโทรกันแล้วเพราะว่า ซื้อเก้าศูนย์บ่ได้ซื้อสิบเก้าเด้อบอกเราเราก็นำเอาสิบเก้า
โอ
อื
เราก็ได้
ม
นั่น้เห็นบ่อดุลเดชกับหมานนำเพิ่นอ
สั่นแล้ว
เออมื้อนี้เราก็สิมาอยู่
ยู่ บ่ถือหลายวางแสนสองแสนนี่ล่ะที่บอกว่า
จักมันเท่าใดก็บ่บ่กล้า
<laughs>
อดุลเดชนี่เพิ่นเพิ่นได้บ่หลายดอกแต่ละเที่ยก็สิแฮะๆล้านนี่ละอย่างหมด
ต่อเราอะนะ
อา
นั่นก็ได้
อดุลเดชว่า
ๆมือหนักนิดหน่อย
อืม
เราซื้อหลายบ่เป็นอดุลเดชน่ะ
เนาะ อืม
ซื้อหลายบ่เป็นดอก
เนี่ยเขาเจ้ามีเงินเนาะ
เขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าซื้อหลายบ่เป็นนี่
อืม
ซื้อเบิดสองร้อยสามร้อยก็ว่า
อืม
ทั้งจมทั้งซื้อ
อืม
ถือบ่น้อถือบ่น้ออยู่หั่น ก็เลยบ่ถือซ้ำหางเที่ย
กวาสนาเนาะกวาสนาไผมันตัว
โศกไป โศกไปโศกมัน
ครับ
มื้อนี้ก็สิได้ นำโยกี
ครับ
เพิ่นสิมาซุ่มมาเสี่ยวมากินข้าวนำพี่ละ
กินข้าวกินปลาอยู่ทั้งเกาะบ่พ่อบ่
ครับ
กินอยู่บ้านเราค่อยสิลงไปซ่อมมึงจังไดก็บ่รู้จัก
เออมากินข้าวเที่ยง โอ้หวัดดีปีใหม่ครับแม่ไก่ครับหวัดดีปีใหม่ครับ
โอ้พูด แม่มาแล้ว
นี่แม่ปัน
เอามาแสดงความยินดีครับบุญผ้าโชคกับบุญผ้ารวยเนี่ยผมถือดิผมถือรางวัลที่หกนี่แม่
โศกแท้
สามสิบใบเขารางวัลที่หกเบิดใส่เป็นบ่
บอกรางวัลที่หก
บรรยากาศค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศ
ลืม
โอ้ยไป
ที่บ้านประจำ
จักสิว่าอย่างไหน
นี่จะช่องยูทูบ
โอ
สามสิบใบถือเขา
ค่ะ
ลื
้
รางวัลที่หกเบิด
มลืมรางวัลที่หก
เออ
ไปไปไปเคลียร์เงินเขาบันบ่จ่ายว่ารางวัลที่หกไม่จ่ายว่าซั่นว่า
บรรยากาศค่ะบรรยากาศ
สิวางได้ตี
คุณแม่เป็นไงแม่
แม่แม่ไก่
โศกบ่
บ่โศกบ่หมาน
ฟันไป
เฮ้ย ตีบ่ถูก
อันเลขสิออกแล้วดูไพ่ว่าโอ้ยอยากได้สิบเก้านี่ยาว่าซั่น
อืม
เอาเก้าสองซะว่าซั่น
อื
เอาบัดนี้มาสัมภาษณ์ทั้งที่เนี่ยจักหน่อยเป็นได
ม
เนี่ย
คือได้ยินข่าวว่า เฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หกคือกัน
ถืออีหลีแหละวันที่หก
บ่ถึงรางวัลที่หกหลายยนบ่แม่
เออรางวัลที่หกถือแค่นั้นหาร้อยยังสิ
โอ้แต่
เจ้า
ครับ
มีโชคคือเก่าเนาะแม่
ว่าเล่นไง แมน
ครับ
ได้คงวดว่าซั่น
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดเอาก็มี
อืม
แม่มาบอกก็ใกล้อยู่ดิ แม่มาห้องบอกว่าซั่นแต่ว่าก็เป็นเลขสิบแปดเนาะ
โอ้เราเราเราอะไรเสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วว่าในพ่อสองเดือนมาบอกว่ามาห้องบอกว่า แปดศูนย์หนึ่งว่าซั่น
แปดศูนย์หนึ่ง
เออ
อืม
คันเฮาคันเล่นปกติเล่นเลขอีกี้สิเล่นตัวเดียวกลับไปกลับมาเอาเนาะ
งวดที่แล้วมา
ครับ
บัดนี้มันเลขหลายเล่นกลับไว้
เออ
โอ้เอาว่าเป็นหยังซั่น
ได้พลาดหวังไปนิดนึง
เลยพลาดหวังไป
ครับเอาไหมเอาไหม
บึงกาฬไปได้ก็
งวดหน้าเอาไหมงวดหน้าเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเนาะ
บึงกาฬไปได้กับแม่บึงกาฬ
บึงการบึงโขงหลงพุ่นแม่บ้านเพิ่นน่ะ
บ้านพี่น้องแม่บ่คือจั่งใด
จ้ะ
จังหวัดบึงกาฬ
อันบ่แม่นกับบ่แม่นพี่น้องกันเพราะว่าไปนอกฮ่องกงเห็นกันก็เลยเป็นหมู่เป็นพวกกันเห็นเฟซกันก็เลย
อืม เออก็เลยติดต่อกัน
แม่น
คือเป็นเขาตลอด
เพิ่น ถูกตลอดบ่
เอาคือตลอดเนี่ย
เพิ่นถือตลอด
ยี่สิบกว่างวดไม่ได้แม่ว่า
อืม
ปาด
แต่ว่าเขาเจ้าบ่เล่นใหญ่เขาเจ้า
เขาเจ้าได้มาใส่เลขในส่วนนี้
ค่ะ
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดเอาดิแต่ว่าตัวสี่ศูนย์นี่จักแม่นเฮ็ดจั่งใด
โอ้ คำนวณเอา
บ่ได้ถามกันเขาเจ้าเฮ็ดเอา
แต่ว่าเขาเจ้าบอกว่าสี่ศูนย์เด้องวดนี้ติ
งวดนี้
เอาโลดงวดนี้สี่ศูนย์ศูนย์สี่นั่นล่ะว่าซั่น
อืม
เออกลับนำแน่เนาะ
งวดว่าหันก็ได้แม่นบ่
หันได้จะมาว่าอยู่แม่กายได้บ่ว่าซั่นพี่กายได้บ่บ่ว่าซั่นอ้าวว่าซั่น
อันนี้ข่อยแล้วบอก
กูก็บ่เอาอีหลีน่ะแปดสองเนาะ
อันนั้น
งวดว่าเพิ่นให้ตัวเดียวได้บ่แม่เพิ่นให้ตัวเดียวบ่
เอาแปดหนึ่ง แม่น
แปดสอง
แปดสองสองแปด
อืมครับผม
เขาเจ้าได้
เอาน้ำปูเฮานี่ละ
อืม
เอาขอบคุณแม่ไก่หลายๆครับ
แต่ว่า อืมครับ
จ้าจ้าจ้า
อ่าสำหรับแนวทาง
ผมครับผม
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
ครับ
จ้า
นะครับได้แนวทางมาแล้วต่องวดมาแล้ว
ผม
จังค่อยเว้ากันใหม่อีกเนาะหามันเที่ยง
อ่า หลังจากที่สองแปดเขาโป๊ะโหลดว่าซั่นว่า
อืม
เอาน้ำปูเฮาพุ่นละ
ตัวเดียวพร้อมเนาะ
ตัวเดียวเด็ดๆเลย
ก็เอาน้ำปูคือกันนั่นน่ะนี่ก็ได้
งวดนี้ได้มาแล้ว ศูนย์สี่สี่ศูนย์อ่ะ
ครับผม
กะสิมาลุ้นใส่เลขปูผาแดงอีกที่หนึ่งว่าปูผาแดงสิเด็ดมาตัวใด
อันว่า
ครับผม
สำหรับงวดนี้หนึ่ง
แม่น
ครับผม
เนาะ
ตัวของปูผาแดงจะเด็ดมาตัวไหนนะครับ
ครับผม
ตามรุ่นไปพร้อมกันครับทางช่องบุญผ้าโชคและกับบุญผ้ารวยครับพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ครับผม
ซี ครับ
อ่าผู้ใดเข้ามารับชมก็
สร้างน้อยยังง้อมๆว่าอยู่เฮียนเฮาเบิ่งน่ะอ้าวหนึ่งเก่าตัวเนาะบอกก็มาหาเฮียงเงินมื้อนั้น
<laughs> โอ้ โอ้ครับผมครับผม
โอ้ว่าซั่น
อืม
สั่งหน่อยย่างของมันได้ได้ได้บ่
เนาะ
ได้บ่หลายลูกมันซื้อมันว่าอั่นมันเบิ่งไม้นั่นว่าหนึ่งเก่าว่าซั่น
พ่อใหญ่มันใส่
หือ มื้อนั้นนั่นคิดออกแล้วบาดนี่เดี๋ยวไม่ดูไม่นี่
เอาที่ว่าเอาสร้างเตี้ย
เพิ่นว่าสร้างยังออกจากเฮียนเด้ยังบอกมาหาเฮียนอยู่นะ
ครับผม
แม่นมื้อนั้นที่สัมภาษณ์พร้อม
แม่น
อืม
อยู่อยู่ดอนปูตา
อยู่เฮียนปู่เฮาพุ่นน่ะ
อืมอืม
มาเบิ่งน่ะอ้าวหนึ่งเก่าตัวเนี่ยว่าซั่น
ห่วย ตะเว้นเที่ยงเนาะอั่นบ่แม่นตะเว้นเที่ยงทวนเลขนะ
เขาก็แดงเพราะเขามาเบิ่งเขาก็ว่าหนึ่ง
ลูกไผ่ว่าน่ะแม่ว่าซั่นอยากได้เลขสิบเก้านี่ว่าซั่น
เอาไม่นี่สิกูบ่นี่
ลูกมันถืออยู่บ่หลาย
เอาเก้าสองซั่นยังว่าอยู่
โอ้ผู้เขาฝัน
อืม
ผู้เขาฝันลูกฝัน
เขาฝันดิแม่ลูกฝันมื้อนั้น
อืม
ลูกฝัน
นึงโอ้
เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่หอบเอาเงิน
นั่น
ทั้งทั้งเหรียญปูเอาไปเอาอยู่หน้าผู้ย่นพุ่นน่ะหน้าผู้ช่วยพุ่นน่ะมีต้นมะม่วง
ผู้ผู้ใดฝัน
ผู้ใดหน้าผู้น่ะ
หน้าฟงนั่น
ผู้ใดฝันอยู่นี่อันนี้
อันนี้แม่
โอ
อันนี้แม่นี่
ฝันเมื่อคืนนี่
้
ฝันมื้อคืนนี้
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ
ฝันวางไหนเกาะเอามาให้ดู
้
ฝันว่าได้อันเขาเขาวานเงินแล้วกันแม่ก็เลยไปเก็บเอาเก็บเอาแล้วมันมีเหรียญเหรียญปูนำนะ
อืม โอ
เรียนปูตา
จักปูหยัง
้
เฮาอ๋อ
จักเหรียญปูหยัง
อ๋อ
จักเหรียญปูหยังแต่ว่าก็ได้บ่ได้หลายเด้อ
ได้หลายหรือบ่เหรียญนี่บ่หลายคือเงินหลาย
หลายเหรียญก็ได้หลายอันเงินก็ได้หลายบ่ได้ห่อได้หยังเงินน่ะเพิ่นวานสิเลย
กินข้าวง่ายบ่แม่นน
อืม
อืม
คนก็เก็บเอาหลายบ้านเฮาล่ะเก็บเอา
อันข่อยไปแข่งขันเฮ็ดได้เปแหม
อืม
ไปสิแล้วหอบขึ้นมานี่มาใส่ตัว
ไปได้กินนำหมู่
ได้สิแล้ว
อืมครับผมได้หอบเอาเลยเตะกรอบ
โอ้
ก็ท่านได้เปิดเบิ่งตำราอยู่
โอ้
<laughs> อัน
อันนี้ก็ความฝันเนาะ
ลูกมาบ่ล่ะแม่ลูกอ่ะผู้เพิ่นฝันสองสามงวดว่าหั่น
บ่ บ่มาเขามาบ่ได้ดอกเขาอยู่ระยองพุ่นน่ะ
โอ้บ่มา อืม
มาบ่ได้
เพิ่นบ่ทันได้ฝันอีกแม่นบ่
บ่ทันได้ฝันแต่ว่าอั่นเพิ่นสิมาหาอยู่อั่นอีกห้ามื้อเพิ่นว่า
หึ
อาทิตย์หนึ่ง
เอาเอาให้ฟังในอันผู้ใดว่าสิมาหาจังใดก่อน
เจ้ <laughs> อื
เพิ่นสิมาหาอยู่เพิ่นว่าอีกอาทิตย์หนึงหลังเลขออกแล้วพุ่นน่ะ
อื
ผู้เพิ่นหมัน
ม
ผู้เพิ่นมันก็สิเป็นปู่เฮาน่ะ
ผู้ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภบ่ เขา
อืม
ได้
เจ้าถือบักอย่างใหญ่เลยบ่งวดลงหนึ่ง
ได้อยู่บ่หลายล่ะอันเขาฝันเอาล่ะลูกสาว
อืม
เมื่อคืนมันแม่ฝันฝันว่าได้เงินเขาวานเงิน
ครับ
เงิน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 เหรียญบอกคือเงินบาท
เงินเหรียญบาทแล้วก็ เงินเหรียญบาทแล้วก็มีเหรียญปู่เฮาจักปู่หยังบ่ฮู้
เหรียญบาทเดียว
อืมแต่ที่เนี่ยเป็นเหรียญแหละเนาะ
โอ้
เป็นเหรียญ
อืม
ด้านงามๆพากันเก็บเอาโอ้ตั้งหลาย
ครับครับ
เรียนกันกลมๆ
อืม
ได้หลายดิ
อีกละ
เต็มเสียเลยเด้โอ้
หอบเอาเลย
อ๋อ
ได้พี่แล้ว
โอ้
อืม
ก็
เออ
ฝันขวัญสิแจ้งเด้
ครับ
เมื่อคืนนี้
คืนนี่ฝันขวัญสิแจ้ง
โอ้เมื่อใดเพิ่นสิมาให้โชคอีกเพิ่นว่า
มื้อใดเพิ่นก็สิบอกแล้วเพราะว่าเพิ่นว่าหลังหามื้อพุ่นน่ะ
โอ้หลังหามื้อนั่น
เลขออกแล้วพุ่นน่ะ
อืม
เอาสิได้แนวทางอีกแล้วบัดนี้เนาะ
อันนี้เป็นแนวทางความฝันของเฮาเนาะ
ครับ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 ผมครับ
ครับผม
แต่ว่าแกก็ว่าอย่าลืมเด้ออย่าลืมเอาสร้างเด้อว่าซั่น
อื
เอาสร้างติ
ม
เนาะ
อืมสร้างสร้างสร้าง
ว่าฝันเห็นสร้างก็บอกมาหาเฮียงอยู่
อืมแม่นอยู่สร้างสร้าง
ครับ
แกก็เลยมาเปิดดูโอ้สิบเก้าตัวนี้ว่าซั่น
ก็สัตว์ใหญ่เนาะ อื
ลงไปเปิดตำราทำนายฝัน
มผู้เพิ่นสิผู้เพิ่นสิมีโชคมีลาภก็ได้เนาะ
ว่าคันเปิดเบิ่งอยู่ฝันว่าได้เหรียญได้เงินบาทมาขึ้น
อืม
เหรียญปูจักปูหยังแล้ว
ห่วยฝันเห็นงัวไปเปิดเบิ่งแปดแปดจักซื่นแปดแปด บ่สลาดว่าเอาแปดสองอันเดียวบัด
<laughs> เออ
เออ
แปดแปดแปดสองตัวเตี้ย
เออเอาแต่แปดแปดตัวเดียวเลขสิออกแล้วดินี่
อืม
เออ
ทวนแล้วเลขน่ะเขายังขายให้อยู่
อืม
แต่เก่าหลังเลขออกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นสิบอกนะ
ไปเปิดเบิ่งตำราน่ะเห็นฝันเห็นงัวน่ะ
โอ้ครับผมยังมาตาม
ถ้าว่าเป็น
แปด
ต่อ
ปู่ก็เป็นย่า
แปด
สิบอกนะ
อืม
เอาแต่แปดแปดแต่บ่ว่าแปดสองเนี่ยซั่นดิโอ้ย
เพิ่นเคยมาบอก เพิ่นบอกว่า
แปดสองตัวมันก็เป็น
เอาคำฝันคำแรกนะบ่ต้องเอาคำที่สองสามมื้อมัน
เนาะ
มาเฮาก็ได้
แม่นอยู่
ที่สามมื้อเรียงกันนี่บ่ต้องเอาเอามื้อแรก
บ่เบิ่งแต่ก่อนแล้วดิ
อีกห้ามื้อ
คิดอยู่มันสิมีอยู่
ฮะ
อีกห้ามื้อติ
บ่แปดสองว่าซั่น
เพิ่นว่าซั่นล่ะ
มันแม่นมาแล้วบ่
แปดแปดบ่มันสิ
มันแม่นบอกในๆ
ยังบ่ทัน
มีแปดสอง
แล้วบ่เถอะทางพระสงฆ์
ได้ฮอดแหม
อยู่บ่ว่าอยู่
ห้าไงห้ามา
อ่ะอีกห้ามื้อเนาะ
ห้ามา
จักแล้วนะถ้าเบิ่งนำปู่เฮาพู้นแหล้ว
ความมักแปดก็มักแต่แปดห้าเนาะ
อืม
มักคักแปดห้า
ถ้าเบิ่งนำปู่เฮาเนาะ
ครับผมอืม
อิหยังก็ได้สู้ปู่บ่ได้ดอกแต่ว่านี่มันเป็นความฝันของเฮาฝันสู่กันฟังเนาะ
ครับผม ความฝันครับผม เออเป็นความฝันเว้าสู่
ความ
ห้า
ปัน
ฝัน
มือค่ะหรือว่าห้ามา
แบ่งปันกัน
บ่ฮู้
อืม
อีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นสิมาเพิ่นว่าน่ะ
ต้องต้องรอเนาะแม่เนาะ
ว่าเพิ่นเรียกน่ะ
ต้องรอต้องรอ
ยังอยู่
<laughs>
กินเอาใส่ถุงมันทีเด้อ
เราไปให้สหายสองหนุ่มอยู่หั่นดอกเด้อ ฝาแฝดผู้นั้นอยู่
เป็นไงก็แม่แปดสอง บ่บ่ทันได้เข้าใจปานใดเด้
อันเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นก็ว่าแปดสองสองแปดเพิ่นถูก
ครับผม
เลยโทรมาหากันว่า อันพี่กายถูกบ่ว่าซั่นบ่ว่าซั่นเอ้าบ่เอาซั่นบ่ว่าซั่น
อืม
ได้อยู่ดีว่าซั่นว่าน่ะโอ้ยก็บ่ได้เอาแล้วว่าซั่นดอก
อืม คือคือเพิ่น
ไปเอาแปดแปดจังว่า
เพิ่นโทรมาบอกแม่อยู่เนาะ
จ้า
อืม
อันบัดนี้ก็ว่า เอามาเฮ็ดไปบัดนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดว่าซั้นเขาเฮ็ดบ่โดนเนาะ
ครับโอ้เฮ็ดสูตรน่ะ
เขาเฮ็ดบ่โดนเฮ็ดบึดเดียวเขาก็ว่าได้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ว่าซั้น
โอ้อืม อืม
สิแม่นบ่แม่นเนาะ
อืมแต่เพิ่นถูกมาตลอดแม่นบ่แม่
อืมเราก็เป็น ถูกมาตลอดเขานะแต่ว่าเขาบ่เล่นใหญ่คันเล่นใหญ่เขาก็สิ
เอาเอาเอาพอได้
สิว่ารวยรึสิว่าหยังบุบาดนี้
เอาพอได้ฟังเนาะเอาพอได้ฟังพอ
เที่ยละพันสองพันอืม
อืม
แต่ว่าเขาบ่เป็นคนเล่นใหญ่เพราะว่าเขาเลี้ยงหมูเฮ็ดนา
ครับ
ข้าวก็ได้หลายอืมซื้อพอได้ฟังว่าซั้น
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดได้ตัวเดียวคอรอเด้
งวด
เด้
งวดว่างหนึ่งเฮ็ดได้ตัวเดียวว่าซั้น
อืมเนาะเป็นซ่อนเนาะ
จั่งว่า
ตัวเดียวคอรอ
จั่งว่าบัดนี้มันสิเป็นจั่งใดติ
งวดงวดนี้ก็สิบ่บ่ตัวเดียวบ่ที่ว่าสี่สิบน่ะ
สี่ศูนย์น่ะแต่ว่าใกล้ใกล้อีกสิพากันทวนไปหากันอีก
โอ้จังจังสิติดต่อกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ต่อหนึ่งอีก จ้ะ จ้ะ
ที่เนี่ยเบื้องต้นให้มาแล้วเนาะ
เบื้องต้นให้มาแล้วว่าสี่ศูนย์
อืม
มันก็มีบนมีล่างเนาะ
ครับผมว่าตัวเดียวก็พอลงทุนอยู่เนาะสี่สิบหนึ่งเนาะสี่ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งเนาะแม่นบ่ล่ะคือยังแปดสองมาหั่นเนาะ
แม่น แม่น
อืม
ฮ้วยแปดสองแกว่าจั่งซี้ก็สิเอาแปดแปดน่ะฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์อันอันบ่แม่นเลขเฮ็ดเลขฝัน
อืม
มันเลขหลายโตจื่อบ่ได้เนาะแปดสองเนาะ
ครับ
บัดนี้ลงท้ายแปดแปดบัดนี้ก็จื่อเอาแต่แปดแปดน่ะเนาะ
อืม
รถเลขรถหมายรถรถเคียงน่ะเขาแกฝันว่าไฟไหม้รถแก
ครับผม อืม
แกก็บอกไปหลายโตตัวเพิ่นบ่เอามาเขียนไว้บัดนี้
อืม
มาจื่อเอาลงท้ายแปดแปด
ครับผม
เอาแต่แปดแปด
แปดแปดสองตัวหันว่าว่าเตี้ยแปดครับตามมาแม่กายเพิ่นเว้ากะเข้ามายี่สิบกว่างวดแล้วครับเนาะอ่าพี่น้องเพิ่นนั่นละอยู่ทางอื่นครับอ่าวางหันอ่าให้สองแปดแปดสองตัวเดียวครับสำหรับงวดนี้เพิ่นให้สี่ศูนย์ครับศูนย์สี่ครับเอาผู้ใดมักกะลงทุนไว้จักหน่อยนะครับเด้อว่าหามาอีหลีครับอ่าที่เนี่ยเน้นย้ำครับเข้ามายี่สิบกว่างวดครับสูตรเพิ่นเฮ็ดเองครับเอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังแรงใจนะครับเด้อแอดมินหาแนวทางมาให้ครับสวัสดีครับ